สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้น เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันบ้างแล้วนะจ๊ะในสื่อโซเชียลต่างๆ เอางี้ไปชมคลิปต้นเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
We're rolling. Ready? We're a mile and a half above the earth <laughs> on the tallest building on the planet, the Burj Khalifa in Dubai. And we're filming a scene where Tom Cruise is climbing on the outside of the building.
เฮ้ยพระทำขนมขาย ทุกคนอาจจะแปลกใจ ความเป็นมาจะเป็นยังไงวันนี้เราจะไปหาคำตอบและทำความรู้จักกันครับ กับสถานที่แห่งนี้วัดหนองก๋ายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมพอดีเขาเลิกกิจการเนาะที่อาจารย์ได้แจ้งไว้คุณโยมเขาเลิกกิจการทำขนมปัง แล้วก็พอดีเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ พระครูไพศิษฐธรรมโชติเจ้าวาดวัดหนองก๋าย บอกว่าจะเลิกกิจการแล้วเนาะก็เลย ถวายเตา ก็เลยถามว่าทางวัดสนใจจะรับเตาไปไว้ที่วัดไหม พระอาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะเราจะเอามาทำยังไงเตาเนาะเตาอบขนมปังทั้งหมดอยู่สี่เตาด้วยกันแต่ว่า อาจารย์เขาก็ฉลองศรัทธาโยมโดยการรับเตามาแล้วพอดีมีโยมแม่เขา ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่อยู่แล้วได้เข้ามาที่วัดหนองก๋ายเนาะมาซื้อที่อยู่ที่วัดหนองก๋ายอยู่ในหมู่บ้านหนองก๋ายนี่ละ โยมแม่ที่โยมเห็นเนี่ยเนาะอาจารย์ก็เลยให้มาทำขนมปังตรงนี้แล้วก็ช่วยเนาะช่วยกันเพราะว่าขนมปังนี้เราทำมาตรงนี้เราไม่ได้มีกำไรหรือขาดทุนเนาะเอาแต่ผลบุญล้วนๆเพราะว่าเราส่งพระส่งเณรเรียนหนังสือในเมืองเชียงใหม่
ตั้งใจคือจะ หาเงินช่วยสร้างโบสถ์อะนะโยม คือก็มีหลายรายการแบบเราก็บริจาคให้ชาวบ้านบ้างไอไอพวกประเภทโลงศพอย่างเงี้ย มีกิจกรรมหลายอย่างที่ช่วยเหลือสังคมที่แบบผู้ ติดเชื้อ เอช ไอ วี เราก็แจกข้าวกล่องเนาะมีโรงทานของเราเราก็แจกข้าวกล่องตามหมู่บ้านใครมาขอน้ำเราก็บริจาคไปทางวัดเราก็มีโครงการแบบนี้นะ มีน้ำมีโลงศพเนาะมีอาหารข้าวกล่องเนี้ย แจกข้าวสารบ้างอะไรเงี้ยทางวัดญาติโยมมาบริจาคเราก็รับหมดไงแล้วก็บริจาคต่อไปก็บุญต่อๆกันเนาะ
อันนี้คือเป็นแนวเทียมคิดของพระอาจารย์แล้วก็พระที่ช่วยทำก็คือในส่วนนี้เป็นพระ ที่ยังบวชใหม่หรือว่ายังไม่เป็นพระนวกะคือห้าพรรษา อ่ะก็เป็นถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัว พระอาจารย์โก้กับพระอาจารย์กิ่งอ่ะอันนี้ก็เป็นพระลูกวัดมาเข้ามาในตอนนี้ก็กำลังจะได้พรรษาหนึ่งอยู่ มีใจเป็นกุศลอยากได้บุญ พระอาจารย์บอกว่าการทำบุญนะมีหลายอย่าง ไม่จำเป็นเฉพาะการให้ทานอย่างเดียวเนาะการที่เขาตั้งจิตตั้งใจ อาจารย์ไม่ได้บังคับลูกศิษย์ลูกหาว่าจะต้องมาช่วยกันทำขนมปัง เพื่อเอาเงินมาสร้างวัดเนาะแต่ตรงนี้คือโยมเขาถวายเตามาแล้วเราอยากจะทำให้มันเกิดประโยชน์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการนำขนมปังเนี้ยไปออกโรงทานคุณโยมออกออกโรงทานชิ้นละแปดบาท ไม่ได้แพงเลยนะ พร้อมทั้งกล่องเรียบร้อย
มันเวลาความมันมันสุกอ่ะมันมันมันจะไม่เท่ากัน ตรงกลางมันจะได้ไฟอ่อน เพราะไฟแรงมันจะอยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านในด้วย อบอ่าประมาณสองสองชั้นก็ยี่สิบถาด ถาดหนึ่งก็มีสี่สิบเอ่อยี่สิบลูก มันมันต้องให้สุกหน้ามันให้มันสวยพร้อมๆกัน ไม่งั้นมันก็จะเกรียมแบบไม่เท่ากัน <laughs> ถ้าเป็นปังขนมปังอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบถาด แต่จะมีโดมมีพิซซ่าอะไร แล้วก็เค้กกล้วยหอมอะไรพวกเนี้ยมาเพิ่ม เอแคร์อย่างเงี้ย มันมีเอแคร์เค้กกล้วยหอมด้วย พิซซ่าแล้วก็โดม
เพราะฉะนั้นทางเราก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ขนมปังของเราก็ถือว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรืออะไร เป็นขนมปังที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัย ก็ให้ลูกพระลูกเณรด้วย แล้วก็ญาติโยมอยากจะทำบุญเนาะ อย่างที่คุณโยมได้ชิมหรือว่าได้ถ่ายรูปไปเนี่ยเนาะ อ่าก็ตามมาตรฐานมาตรการไป เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูด จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้น แล้วก็ญาติโยมเห็นอาพอดีพระเขาลงเนาะในโซเชียล แล้วก็ทางสถานีวิทยุหรือว่าโทรทัศน์เนี่ยก็เข้ามาสอบมาสัมภาษณ์ ซึ่งขนมปังตรงนี้เราสามารถนำไปเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชนะได้หลายที่หลายทางเราไม่ได้หวังว่าจะต้องมีกำไรหรือขาดทุนอันนี้ก็ เป็นโครงการดีๆของวัดหนองก๋ายเราเราก็ใช้ชื่อขนมปังว่าสาธุเบเกอรี่อันนี้คือเรื่องราวของขนมปังสาธุเบเกอรี่วัดหนองก๋ายของเรา
และนั่นก็เป็นเรื่องราวของขนมปังสา ธุเบเกอรี่ของวัดหนองก๋าย ที่วันนี้เราได้นำมาฝากกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างงานนี้บอกได้เลยว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มท้องกันเลยทีเดียว ใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถเดินทางไปที่วัดหนองก๋ายได้เลย นอกจากที่นี่จะมีโครงการอิ่มบุญอย่างขนมปังสาธุเบเกอรี่แล้ว ก็ยังมีโครงการร่วมบริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติอีกด้วย และรับบริจาคในส่วนของปัจจัยในการซื้อเครื่องมือแพทย์ด้วยเด้อใครที่สายบุญก็อย่าพลาดเชียวนะอ๋อใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้าไปที่วัดก็สามารถทำบุญออนไลน์กันได้เลย รายละเอียดเดี๋ยวจะแปะให้ใต้โพสต์เด้อ